เอาละครับ สวัสดีทุกท่านกันด้วยนะครับ อันนี้เป็นคลิป อี พี พิเศษนะครับ เรามาเล่นเกม เอ่อ Roblox นะครับ แมป เอ่อ อะไรไม่รู้ครับ แต่ขออ่านว่าควรทีนแล้วกันนะครับ <laughs> ก็มันตลกนะฮะ โอเค เรามาดู มาดูเพื่อนเล่นนะฮะ โอเค อันเดิมมาสคริปต์ครับ อันนี้เป็นการใช้ intro ใหม่ของผมนะครับ โอเค งั้นเราไปกันเลยนะ เฮ้ย เพื่อน เอา คาโบนาร่า เออ ขอบคุณ กุญแจแดง ขอบคุณ ตายแน่เลยนะครับ เราจะหลบ ให้ได้ก่อนเพื่อนก็มาบังนะฮะ มันไม่ตามแล้วครับ เราทิ้งก่อนนะครับ อืม ทิ้ง แล้วไปเอาน้ำมันนะครับ ไปเอาน้ำมันก่อน อ้าว น้ำมันไม่ได้สปอนเหรอครับ เพื่อนก็เอาโคบาไปเนาะ น้ำมันน่ะ น้ำมันน่ะ ใครเอาน้ำมันไปอ่ะ อยากรู้อ่ะ เออ นะครับ เราขึ้นชั้นสองก่อนดีกว่า เนี่ยครับ skin ก็ยังไม่ได้ซื้อนะฮะ skin ของบักเจอรี่นะฮะ ผมก็อยากได้ skin แบบนั้นนะ แต่มันตังไม่มีครับ เพื่อนโดนจับปะเนี่ย มีใครอยู่ปะ อุ๊ย ไปไม่ได้ครับ ลงครับ <laughs> ลงดีครับ ไปไม่ได้อะครับ ใครอยากเล่นกับผม แต่ลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปแรกนะฮะ คลิปแรกเลย โอเค สีแดงบังอยู่ มันมาครับ มันมา มันตามผมอะ นั่นครับ มันโดด มัน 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 มันมาจับผม ขอบคุณเพื่อน ให้ เออ มันมาแล้ว มันมาแล้ว เออขอบคุณได้มา ผมได้มาข้างล่างแล้วฮะ มันผิดเป็นจุดสังเกต ผมหลบอยู่ใต้เพดาน <laughs> โกงครับโกงโกงบักครับ <laughs> บัก บักอยู่ โอ้ยเพื่อน Tell me เจ้า เจ้ากระสิบ no Oh hell no นะฮะ ติดบักครับ <laughs> โอ้โหติดบักยังกะตือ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  นะครับมันก็ตีไม่ได้ครับยกเว้นเออตีตีตีเออเออขอบคุณขอบคุณแล้วกูแล้วแล้ว แล้วกูจะออกยังไงวะ <laughs> ใช่ครับนั่นแหละครับแล้วกูจะออกยังไง ใช่ดีเพื่อนเพื่อนเพื่อนเปิดเปิดเออเออ โอเค ไปแล้วไปแล้ว เพื่อนบอยตามไปครับทุกคน ถ้าเกิดผมเงียบก็ อ่าขออภัยกันด้วยนะ Help me go monster ทอมคือ มาแล้วนะฮะ เอ้า Oh hell no Oh hell no Hell no Hell no God shit what the fuck What wait what ชึบชึบ กูลันก่อนเลยกูลันก่อนเลยกูลันก่อนเลยกูลันเกิน งั้นเรามาดูห้องนี้กันนะครับปะ ปะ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  ปิดเปิด ดึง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  โอ้ยโอ้ย ขอโทษด้วยนะครับที่จามนะฮะ เราต้องต้องหาทางไปข้างล่างก่อนนะฮะ ทางหลบหนี ทอมมันจะได้ไม่มานะ เพื่อน ระวัง เพื่อนรอดไหมจะรอดไหม โอเครอดครับเพื่อนรอดเพื่อนรอดโอเคเข้าไป เพื่อนรอดเราก็รอด แต่ถ้าเกิดไม่รอดแม่งก็ตายกันทั้งหมดอ่ะ ไอชิวกูหลบก่อน ไอชิว โอเคมันมาครับมันอยู่ มันก็ไล่เพื่อน เราเตรียมจุกมาสเตอร์ได้เลยครับ เราไปช่วยเพื่อนก่อนนะครับ งั้นเราไปข้างบนก่อน เดี๋ยวทอมมันมา ผมก็ระแวงเหมือนกันนะเนี่ย แอบระแวง ไอ้ชึบ อ้าว ตรงนี้ไม่เป็นไรละปะ ไปแล้วนะครับทุกคน เราต้องต้องมาหาคีย์การ์ดกันนะครับ ซึ่งคีย์การ์ดหายไปไหนก็ไม่รู้นะครับ เออ เจอแต่หนังสือ what the hell what the fuck dude อ๋อ มันเชื่อมกับห้องนี้ โอเค รู้แหละ เราไปข้างล่างกันนะครับ เอ เอส เอ็ม อาร์ วะเนี่ยวะ อย่าใช่ไหม กูนี่หลบเลย กูไปแล้วละเพื่อน กูไปละ กูไปละ กูเพื่อน เพื่อน กูไปละ กูไม่อยู่ละ แต่กูไปหาคีย์การ์ดให้ แล้วมึงรอดนะ นะครับ โอเค เราไปหาคีย์การ์ดก่อนนะครับ ซึ่งตอนนี้คีย์การ์ดหายไปไหนก็ไม่รู้นะ คอบาเอาไปขุดตรงนั้นแล้ว เออ แล้ว แล้วมัน แล้วมันอยู่ไหน เราจะมาดูฉากจบไปด้วยกันนะครับ เราจะดูก่อนนะ ว่าเพื่อนโดนจับไหม โอเค โดนจับตำรวจก็ไม่รอเรา โคบา อ้าว เพื่อนบักอีก เพื่อนสงสัยจะโง่อะฮะ เพื่อนโง่ครับ ไอเราขึ้นไม่ได้ครับ เป็นหนูตัวเล็กด้วย ชิวครับ ไอทอมอยู่ไหมเนี่ย เพื่อนก็โง่ค้างนะครับ เราจะต้องตามหาคีย์การ์ดการก่อนนะครับ หลบก่อนดีครับ ใครบอกให้มึงไปใส่เดี่ยวกับมันล่ะ ให้เพื่อน จะไหวเหรอ ไปละ ไปละ ไปดูฉากจบกันครับ โอเค เกือบตายครับ โอเค นี่นะครับ เออ พิงกี้ อ้าว ผมได้ดูฉากจบไปแล้วนะฮะ ตืดตืดเดดีเดแน่นอนครับ Headshot Oh hell no ต้ม <laughs> ฟอร์ดอะไรไม่รู้ครับ <laughs> แล้วก็โดนดูดไปนะฮะ โอเค เราไปดูกันบ้างครับว่ามีอะไรมั่ง พิงกี้เข้าไปด้วยนะฮะ โอเค แม่งจะลอยละลิ้วติ้วติ้วเลยนะฮะ โอเค มีสกูบี้ดูสปันบ๊อบด้วยนะฮะ แล้วก็เรื่องอะไรไม่รู้ครับ น่าจะ Adventure Time แล้วก็ อ่า มิกกี้เมาส์ครับ เออ แม่งเยอะ เยอะ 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 เยอะดีนะฮะ ใครอยากขอผมเป็นเพื่อนใน Roblox ก็ ไม่บอกครับ ไม่ให้ <laughs> ไม่ให้อะฮะ โอเค เรามาเล่นอีกตานะฮะ โอเค ไม่รู้จะรอดไหมนะครับ ตานี้ น่าจะตายก่อนนะฮะ What the fuck โอเค โอเค กูออกไม่ได้ โอเค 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 โอเคครับ ก็ขอจบไว้ที่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเราเข้ามาต่อไอเกมนี้เป็นซีรีส์ต่อเป็น อันนี้เป็นซีรีส์ Roblox Map Tom and Jerry นะฮะ โอเค งั้นเราจบก่อนนะฮะ โอเค เย่เย่คลิปนี้จบเพียงเท่านี้ โอเค